โอเคก็วันนี้เดี๋ยวไปซื้อ อะไร รถเอ่อรถซีนะก็ตอนนี้ยืม รถคนในกลุ่มมานะ พี ซี เอ็กซ์ นะครับ ก็ตอนนี้มุมกล้องอาจจะ เหมือนเดิมนะ โอเคเจ้าของรถอยู่ข้างหลังนะ ยืมรถมาทำคอนเทนต์นะเอา พี ซี เอ็กซ์ ไปเวียงนะ ก็ซื้ออะไร นะครับเดี๋ยวไปแวะกินข้าวที่ร้านกอไผ่นะ แถวหลังเอ่อเส้น สี่แยกก่อนถึงดารานะดาราวิทยาลัยนะฮะ โอเคก็อู้ขาว ไปไปเลยครับลูกพี่ไปเลยไปเลยผมไม่รีบ ผมค่อยๆไปนะฮะ ก็ขับกันเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวประมาณแปดสิบนะฮะไม่รีบมากเนาะ ไปเรื่อยๆนะครับ โอเคเดี๋ยวก็จะตัดไปเป็นช่วงเป็นช่วงเหมือนเดิมนะ ขับไกลๆก็น่าก็สบายเลยนะ พี ซี เอ็กซ์ เนาะ ก็ดูทรงขานะ ยืดยาวได้เลยนะเออ ข้างหลังก็ยืด ตูดเต็มเบาะนะครับขับสบายเรื่อยๆเนาะ ขับไกลๆนี่ยอมรับว่า work เลยนะ พี ซี เอ็กซ์ เนาะ ขับไกลๆสบายฉิวเลยนะ ก็ต้องหาสักคันแล้วนะที่เป็นสายพานแล้วก็แบบไปได้ทุกที่เนาะ เดี๋ยวขอไปชี้ไว้นึงนะทุกคนเป็นฝุ่นเนาะ ก็ตอนนี้ก็เชียงใหม่เป็น signature ตอนนี้ก็คือ ควันไฟนะฮะเออเป็นควันไฟแทนแล้วตอนนี้รู้สึกว่าแสบตามาก นี่คือขนาดแบบ แบบอยู่แบบอยู่ข้างนอกนะอยู่แบบเออเขาเรียกว่าอะไรแบบ ขนาดมีต้นไม้นะแล้ว ต้นไม้เลือกแบบอยู่ๆก็มีไฟป่าอย่างเงี้ยเออผมก็งงเหมือนกันเนาะโอเค เดี๋ยวขออนุญาตแซงซ้ายนะฮะ โอเคเขาจะไม่เลี้ยวไหนใช่ไหมโอเคไม่เลี้ยวเดี๋ยวผมแซงนะ โอเคนะทุกคน เราก็จะไปกันเรื่อยๆ ขี่ยืนพื้นประมาณแปดสิบ นะครับเออข้างหน้ามีสาวด้วยสาวสาวสาว น่ารักน่ารักน่ารัก โอเคเดี๋ยวขับกันยาวๆนะ โอเคก็ตอนนี้ก็ถึงเอ่อสะพาน สะพานใหม่ที่แยกแม่กวงนะฮะ โอเคเดี๋ยวขับรอเพื่อนๆนะฮะ ข้างหลัง เจอ สิงห์นักเหยียบนะฮะ โอเคเดี๋ยวขอเปลี่ยนเลนก่อนแป๊บนึง นะครับโอ้โหมีเหยียบเอาเหยียบเอานะเมื่อกี้โอ้โห แรงจัดนะ โอเคเดี๋ยวขอเลี้ยวซ้ายนะเดี๋ยวเราก็ ตรงไปกัน ยาวๆนะครับเดี๋ยว ไปกินข้าวกันก่อนเนาะที่ร้านกอไผ่ หลังดารานะฮะ เดี๋ยวจะไป ไปโดนกันได้นะให้โคตรเยอะ นะครับเหมือนประชดลูกค้าจริงๆเฮ้ยแต่เขาใจดีนะ ขยับกล้องมุมแป๊บ โอ้ข้าวสารข้าวสาร เดี๋ยวเดี๋ยวขอเปลี่ยนเลนแป๊บนึงนะทุกคน โอเคนะครับก็ขับกันเรื่อยๆไม่รีบผมว่าไม่รีบแต่ รถเพื่อนๆนี่แบบตามหลังแล้วรถเขามันร้อยยี่สิบห้านะคันนี้ร้อยห้าสิบ มันก็เห็นผลกันถึงแม้จะห่างกันแค่ยี่สิบห้าซีซี นะครับ ขับกันเบาๆสุขใจเธอเรา อ๋อร้านกาแฟเนี่ย ก็ร้านกาแฟนะ เดี๋ยวตรงนี้เบานะทุกคนเดี๋ยวมีรถออกมาใจเย็นนะครับค่อยๆขับกัน โอ้นี่รถอะไรเนี่ย โอ้โหเต็มระบบเต็มระบบ เดี๋ยวตอนนี้รู้สึกว่าลมมันจะค่อนข้างติดตรงแถวๆตรงนี้มีญี่ปุ่นอีกต่างหากโอ้โห โอ้ ฮันแน่ฮันแน่โอ้โหจี้แบบนี้เสียวเนี่ย ใช่ไหมตัวเธอโอ้โหน่ารัก เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามุดกัน คันใหญ่ก็จะเถอะทะนิดนึงทุกคน นี่ สักเสาเปล่าไว้เลื่อน นี่เอาอีกก็ได้รถเอวละอย่า <laughs> ขายแบบเติมไงวะพอเลย สติกเกอร์บอกไม่เน้นสิ่งไงหรอ เดี๋ยวเราฟังว่าจะมีเสียงฟ้านหรือเปล่า เออ ไม่เน้นสิ่งไปหน้านู่นแล้วนะทุกคน โอเคเดี๋ยวเราออก ขวากันดีกว่า นี่ไงไม่เน้นสิ่งค่อยๆขับเรื่อยๆ ไม่เน้นซิ่ง เน้นไปเรื่อยๆ แต่ท่อโคตรดังนะ เมื่อกี้ท่ออ้วนเนาะ ตบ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 หันได้ยินเป็นลูกเป็นลูกเลย รอเพื่อนก่อน เพื่อนๆมาหรือยัง เพื่อนมาแล้ว ไปกันได้ โอ้นี่รุ่นอะไรอ่ะเบเจนป่ะ ไม่รู้ ไม่ใช่เขียวพอดีนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปร้านข้าวกัน ไปโดนกันได้ โอ้โห ยืดเข้ต่างเยอะแบบนี้ ชอบเลย ชอบรถต่าง โอเคนะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายที่แยกข้างหน้านี่เนาะ โอ้โห โอ้ รถแดง รถแดงไม่ดูเลย ไฟเลี้ยวไม่เปิดด้วยนะ เอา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 รถแดง รถแดง ยังไง โจโจโจ เฮ้ย พี่มันก็ไม่ดีดว่ะ โอ้โห พยาบาล เออ ไม่ใช่พยาบาลหมอ หมอน่ารัก หมอคนน่าฮักเลยว่ะ เออไปรุ่นหมูละ เดี๋ยวร้านจะเปิดไหมเดี๋ยวเรามาดูกันนะ อ่า เปิดทุกคน นี่นะ เนาะ กินแล้ว
อ่าก็ตอนนี้ได้ทำการซื้ออะไหล่มาอีกแล้วนะครับ ก็ของที่ใช้ก็ต้องมีประเก็นชุดใหญ่นะครับ มีประเก็นชุดใหญ่แล้วก็มีอะไรอีก ประเก็นชุดใหญ่แล้วก็มีน้ำมันเครื่องหนึ่งกระป๋องนะครับ แล้วก็ อ่าไอตัวนี้นะครับยางกดโซ่โซ่ลาลินเนาะตัวนี้นะครับนะ โอเค แล้วก็อะไรอีก ล้วงมาแผ่นคลัตช์สี่ตัวนะครับ แผ่นคลัตช์สี่ตัว สปริงคลัตช์ที่ร้านหมดนะครับที่ เอ็ม ซี Part หมดนะ แล้วก็สปริงดันกระบอกกระบอกกระบอกดันโซ่อีกทีหนึ่งนะ แล้วก็มีอ่าโซ่ลาลิ้นหนึ่งเส้น แล้วอะไรอีก อ่ากระบอกดันโซ่นะครับ แล้วก็ยางพร้อมกับยางดันโซ่นะ ยางดันกระบอกโซ่เออ แล้วก็น่าจะ ไม่มีละโอเค เดี๋ยวเรามาประกอบกันนะฮะ ก็ประกอบง่ายบ้านๆนะครับ อ่า เรามาเช็คความเสียหายกันสำหรับ สำหรับสีเหลืองคันนี้นะ ก็ ดูนะครับ ดูมีมีแต่เศษเหล็กอะไรก็ไม่รู้เต็มเลย นะครับ ก็ นี่ไงตรงนี้จะเห็นได้ชัดเลยนะฮะ มีแต่เศษเหล็ก เศษอะไรก็ไม่รู้นะครับ แผ่นคลัตช์ก็เน่าอีกจะหมดแล้วหมดเลยแหละ เข้าเกียร์ทีนี้กว่าจะปล่อยแล้วมันมันเลียคลัตช์อีกเออแล้วก็จะออกไปอีกโอ้โห นะครับลูกสูบก็ไม่ค่อยเป็นไรนะทุกคนดู อ่า แต่ยังไม่ได้ใส่สลักนะฮะ โอเคเนาะ ก็ฝั่งตรงนู้นอ่าเดี๋ยวไปดูถ่ายถ่ายฝั่งนู้นให้ดูนะฮะ อ่าโอเคเดี๋ยว หาที่นั่งก่อนแป๊บหนึ่ง อ่ะ ฝั่งนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวขอย้ายตรงนี้ก่อนนะ อ่ะ ฝั่งนี้นะได้เปลี่ยน นี่นะครับ ได้เปลี่ยนลิ่มเนาะ เขาเรียกว่าอะไร ลิ่มล็อกไอ้ตรงเนี้ย ได้เปลี่ยนนะฮะ เปลี่ยนมาแล้วแหละนะครับ ตัวแค่เนี้ย เปลี่ยนแล้วก็อันเก่ามันแตกนะฮะ ลิ่มแตกแล้วก็ล้อแม่เหล็กตรงนี้ก็คือแบบ บึนหมดเลย อ่า ถ่ายยังไงเห็นเนี่ย อ่า ตรงนี้นะครับ ทุกคนสังเกตว่ามันจะบึนนะ เดี๋ยว นะ ตรงนี้น่าจะเห็นชัด เห็นชัดสุดแล้วแหละนะ มันบึนหมดแล้วนะครับทุกคน ก็ไม่รู้ว่าจะได้เปลี่ยนหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆคือ ต้องเปลี่ยนโซ่ราวลิ้นนะครับ เนี่ยอันเก่า นี่คืออันเก่า นะครับ ดูข้อมัน นะ ไปแล้วนะครับ หนึ่งที่ แล้วก็ดูให้ดูเสื้อสูบนะฮะ เสื้อสูบ อ่ะ ไม่เป็นไร แต่ดูนี่ อ่ะ สังเกตดูนี่ครับ มีรอยไถของ โซ่ราวลิ้นนะครับ ทั้งบนทั้งล่างเลยนะ มีรอยไถนะ โอเค เดี๋ยว งานนี้ประกอบกันยาวๆนะฮะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเป็นช่วงเป็นช่วงแล้วกัน หรือว่าไม่รู้ว่าจะถ่ายแบบเป็น ไทม์แลปหรือเปล่า นะ ไม่รู้ว่าแบตกล้องจะพอไหมนะ ก็ข้อก็ เนี่ย ฟังเสียงทุกคน เบ้าลูกปืนก็น่าจะไปด้วยนะ แต่ผมไม่เก่งถึงกับขั้นที่แบบ รื้อออกมาแล้วก็ประกอบกลับเข้าไปให้มันให้มันเหมือนใหม่ ผมก็ไม่ค่อยจะชำนาญด้วยนะ เรื่อง ก็พอรู้บ้างนะ แต่ไม่ก็รู้หมดไปทั้งหมดเลยนะฮะ โอเคนะ เดี๋ยวเรามาใส่แผ่นคลัตช์กันก่อนนะ พูดมากปากเหม็นละ โอเคนะครับ เดี๋ยวขอใส่ เออ เดี๋ยวขอเอาน้ำมันมาล้างพวกเหล็กอะไรที่อยู่ข้างในก่อนนะครับ โอเค
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. I'm closing in the ninth inning, there ain't no point in resisting. Living life like a dream, live it right, that's the thing. Every night, got a team, I've been tied to the scene. Out on stage, here I'm scream, okay, this a dream, and I pray as a team. One day it'll be me. If If I want it, then I get it. Head down, don't regret it. Push myself to the limit. If I play it, then I win it. I'm just saying, I'm just living for today. For a minute, I don't stay, I just visit, have no shame, I admit it. Looking right at me to see if I succeed, to see if I believe. They're looking up to me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me. I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to ball. Thinking big, never small, cause you gotta want it all. When you finally get that call, you get ready, take it all. Don't need a handout, I already stand out. Starting to advance now, ready to expand now. You don't have a chance now, cause we're in demand now. Make it by the grand now, feeling in command now. They're looking right at me to see if I succeed, to see if I believe. They're looking up to me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me.
They want the best of me now.
โอเคก็ตอนนี้ ตอนนี้ก็ติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนดู อ่ากล้องก็จะสั่นๆหน่อยนะ เพราะว่าใช้มือจับเนาะ ก็ ขับได้เหมือนเดิมแล้วจากที่พังมาประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์นะครับ ก็เปลี่ยนแผ่นคลัตช์ไป ก็ไม่มีปัญหาใดๆละอันนั้นนั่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 น เดิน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 แบบนี้นี่ไม่อาการไม่ปกติละมั้ง นะครับ โอเคก็จบกันไปแล้วนะสำหรับการปลุก ปลุกไอ้ยำเหลืองแก่แก่เหลืองของเรานะฮะโอเค ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะฮะ เปลี่ยนแผ่นคลัตช์มาใหม่มันรู้สึกว่ามันไม่เลียคลัตช์นะจากเมื่อก่อนขับแล้วมันอื้ออื้ออื้ออย่างเงี้ย แต่ตอนนี้มันไม่เลียคลัตช์เลยนะฮะ สับเกียร์ไหนเป็นเกียร์นั้นนะโอเคเดี๋ยวขอดับเครื่องก่อน อ่ะรู้ใจดับเครื่องเองด้วยนะฮะ โอเคเจอใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย